สวัสดีครับ ผม TeTae Teerawat นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่อน Solo เพลงตลอดเวลานะครับ ของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับ เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ A major นะครับ ท่อน Solo เนี่ยหลักๆก็จะมีสำเนียงการเล่น Hammer on Full Off นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นท่อน Solo กันนะครับ
เคยไหมครับผม ซ้อมกีตาร์เท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจในทฤษฎีและสเกลพื้นฐานสักทีนะครับ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปนะครับ ด้วย ดี วี ดี Basic กีตาร์ทฤษฎี and เทคนิคกีตาร์ไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับ
ดี วี ดี สอน basic กีตาร์ทฤษฎี and เทคนิคกีตาร์ไฟฟ้าเบื้องต้น เรียนรู้อย่างถูกต้องทฤษฎีและปฏิบัติ การอธิบายที่เข้าใจง่ายพร้อมแท็บกีตาร์ประกอบ
แผ่นนี้นะครับสามารถเรียนรู้ได้ที่บ้านด้วยตัวคุณเองครับผม
อ่าเริ่มท่อน Solo นะครับ เมโลดี้จะมาแบบนี้นะครับ นะครับ จะดีดเป็นคู่สายก่อนนะครับ ของสายสามช่องสองกับสายสองช่องสองนะครับ ผมก็จะวางเป็นนิ้วชี้ทาบไปเลยนะครับ หลังจากดีดคู่สายปุ๊บ ดีดพร้อมกันสองเส้นนะครับ เราจะเล่นสายสองช่องสาม สายสองช่องห้า กลับมาช่องสาม ดีด Hammer on Full Off นะครับ สายสองช่องสองไปสามกลับมาสอง รวมกันนะครับ ต่อนะครับ สายสามช่องที่สี่ สายสามช่องที่สอง ช่องสี่ ดันสายสามช่องสี่ไปหนึ่งเสียงเต็มนะครับ พอเราดันไปถึงหนึ่งเสียงเต็มปุ๊บ อ่า เราจะลงนิ้วกลับมานิดนึงแล้วก็ดันขึ้นไปอีกทีนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อนะครับ ลงมาที่สายสามช่องสองทีหนึ่ง ช่องสี่ทีหนึ่ง ดีดสายสามช่องสองทีหนึ่ง Hammer on ไปช่องสี่ Full Off กลับมาช่องสองครับ สายสี่ช่องสี่ครับ ช่องสอง ช่องสี่ สายสามช่องสอง ช่องสี่ ช่องสองครับ อันนี้คือบล็อกตรงนี้นะครับ ในวรรคแรกนะครับ ลองรวมกันทั้งหมดนะครับ นะครับ ตอนช่วงที่จะจบวรรคแรกเนี่ย ผมจะเล่นเป็น full เอ่อ hammer on full off นะครับ ก็ได้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เราจะมาเล่นเสียงที่สูงขึ้นนะครับ วรรคต่อไปนะครับ ก็จะเล่นโน้ตคล้ายๆกัน โน้ตเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเล่นเสียงที่สูงขึ้นนะครับ อ่า นะครับ เริ่มที่คู่สายเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นสายหนึ่งช่องเก้ากับสายสองช่องที่สิบนะครับ ดีดสองเส้น สายหนึ่งช่องสิบครับ สายหนึ่งช่องสิบสองครับ กลับมาที่ช่องสิบ ช่องเก้า ช่องสิบสองของสายสองนะครับ ช่องสิบสายสอง ช่องสิบสองสายสองนะครับ แล้วก็ดันสายสองช่องสิบสองไปหนึ่งเสียงเต็ม ดันถึงแล้วปุ๊บ โหนนิ้วลงมานิดนึง แล้วก็ดันขึ้นไปอีกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ เหมือนตรงนี้เลยนะครับ ลองเอามารวมกันอ่า ต่อนะครับอ่า ตรงนี้ก็เหมือนตรงนี้เลยนะครับ เป็นอีกออกเทปหนึ่ง เริ่มที่สายสองช่องที่สิบครับ สายสองช่องที่สิบสองครับ ดีดสายสองช่องที่สิบ hammer on ไปช่องสิบสอง full off กลับมาช่องสิบครับ สายสามช่องที่สิบเอ็ดครับ ช่องที่เก้าครับ ช่องที่สิบเอ็ดครับ สายสองช่องที่สิบทีหนึ่ง ช่องที่สิบสอง กลับมาช่องที่สิบครับ อ่า ลองเอาบล็อกเสียงสูงมารวมกันนะครับอ่า หลังจากท่อนตรงนี้ผ่านไปปุ๊บ เรามาจะมาลงที่สายสามช่องที่เจ็ดนะครับ ทีหนึ่งค้างไว้เลย อ่า โน้ตตรงนี้นะครับ เราจะค้างไว้หนึ่งห้องนะครับ ค่าตัวโน้ตก็จะเป็นโน้ตตัวกลมเลยนะครับ แล้วก็มาต่อที่ ต่อที่ท่อนท่อนที่ส่งจบนะครับ จะเริ่มที่คู่สายก่อนนะครับที่สายสามช่องที่เก้ากับสายสองช่องที่เก้านะครับดีดคู่สาย สายสองช่องที่สิบครับ ช่องที่สิบสองครับ กลับมาช่องที่สิบครับ กลับมาช่องที่เก้า สายสามช่องที่สิบเอ็ดครับ ช่องที่เก้า ช่องที่สิบเอ็ด สายสองช่องที่เก้าครับ ช่องที่สิบ มาที่ช่องสิบสอง นะครับ แต่ช่องที่สองที่มาปุ๊บเนี่ย ผมฟังในเพลงเหมือนจะเล่นเป็น ดีดโน้ตแล้วก็เป็นโน้ตตัวหยุดนะครับ อย่างนี้นะครับจะสไลด์มาก็ได้นะครับแต่ว่า ดีดทีนึงนะครับแล้วก็ให้หางเสียงหายไปนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ สุดท้ายเราจะมาเล่นที่การดันสายนะครับสายสองช่องที่สิบสองดันสายไปหนึ่งเสียงเต็ม แต่ระหว่างที่ดันสายไปปุ๊บเนี่ย นิ้วก้อยจะมาเกี่ยวที่สายหนึ่งช่องสิบสองด้วยนะครับแล้วจะดีดเป็นสองเส้น แบบนี้นะครับคือจะเป็นเสียงตัวโน้ตคู่สายนะครับของสายสองช่องสิบสองที่ดันอยู่หนึ่งเสียงเต็ม กับสายหนึ่งช่องสิบสอง อ่าสองโน้ตนี้จะออกพร้อมกันนะครับ อ่าลองทวนบล็อกก่อนจบ Solo นะครับ อ่านะครับอันนี้ก็จบท่อน Solo แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นทวนใหม่ท่อน Solo นะครับช้าๆนะครับ นะครับก็จบท่อน Solo เพลงตลอดเวลาของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับถ้ามีอะไรเสนอแนะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ